อ่ะสวัสดีนะครับคราวนี้
ครับ
วันนี้ก็มาขอมาคุยกับ อาจารย์อาจารย์นุหรือว่าโค้ชนุนะครับ
ครับ
แห่งที่ไหนเอ่ย แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับผมนายปรินวัฒน์แก้วทองครับเป็นโค้ชวอลเลย์บอลชายหาดอยู่โรงเรียนสากเหล็กวิทยาครับจังหวัดพิจิตรครับ
อืม อ๋อ อันนี้เป็นอาจารย์อยู่ด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับเป็น ข้าราชการครูที่โรงสอนวิชาภาษาอังกฤษครับ
โอ้โหสอนภาษาอังกฤษด้วยอ่ะ เออแล้วอันนี้ <coughs> เป็นโค้ชมานานหรือยังเนี่ย
เป็นโค้ชเหรอครับ
อืม
ถ้าทำจริงๆเกี่ยวกับวอลเลย์บอลชายหาดก็ประมาณ5ปีครับ
โอ้5 ปีแล้วนะเด็กจบเป็นรุ่นๆไปแล้วสิใช่ไหมเนี่ย
ครับ
แล้วตอนที
5 ปี
่ ก่อนที่จะมาเป็นโค้ชอ่ะ เลเอ่อ เป็นผู้เล่นมาก่อนใช่ไหมเอาว่าเล่น
ใช่ครับ
เล่นindoor หรือชายหาดนะครับ
เล่น indoor ครับเล่น เล่นมาตั้งแต่ อายุประมาณ13อะครับ
โหยังแต่เด็กเลยตั้งแต่
13 ครับ
มัธยม
10
13นี่ก็ขึ้นมัธยมมหนึ่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ครับ24 ปีที่แล้ว
อืม อุ้ย <laughs> เออเฮ้ยจริงเหรอเนี่ยเล่นอ๋อเล่นเล่นมา24
<chuckles>
ปีแล้วเหรอเนี่ย
ครับ
โหเยอะนะแปลว่าอายุก็เยอะแล้วสิเรา
ระยะเวลา ก็ยังครับ
<laughs> แล้วทำไมถึงเลือกมาทำบอลวอลเลย์บอลชายหาดนะครับถ้าเล่น indoor มาด้วย
อ่า จริงๆคือณตอนที่ทำคือไม่ได้เลือกว่าจะทำ indoor หรือชายหาดครับแต่ว่าด้วยโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนที่อยู่ไกล
อืม
แล้วก็
อืม
ทรัพยากรทางด้านนักกีฬาแล้วก็ ทางเรื่องการเงินอะไรเงี้ยครับมันไม่ได้สะดวก
เออ
ครับก็ถ้าทำ
อืม
indoor เด็กจำนวนเยอะครับก็ทุนทรัพย์อะไรเงี้ยครับอาจจะไม่ถึงครับ
จำนวน อ๋อแล้วมีคนมาเข้ามา support ตรงไหม มาช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับมี
ก็มีทางด้านโรงเรียนครับแล้วก็สมาคมกีฬาอะไรเงี้ยครับ
อืม
ครับ หลายๆฝ่ายก็ผู้ใหญ่ช่วยอยู่
ตอนนี้มีเด็ก อืม อ๋อมีเด็กอยู่กี่คนนะตอนนี้
ครับ ตอนนี้มีเด็กอยู่แค่6คนครับ
หกคนใช่ไหม
ครับ
อ๋อแปลว่าทำเราทำแค่เป็นบางรุ่นใช่ไหมแต่ละรุ่นแต่ละรุ่น
ทำ3 รุ่นครับ14
อืม
16 18ครับแล้วก็จะผลัดรุ่นครับจะมีเด็กมาอยู่ประมาณ6คนครับอยู่ประมาณแค่นี้ครับ
อืม อ๋อเออก็ดีเนาะ ก็แล้วตอนนี้เด็กเนี่ยไปถึงระดับไหนบ้างแล้วครับขอถามโค้ชนิดนึงครับ
อ่า เด็กจากทำมาประสบการณ์5ปีใช่ไหมครับ
ครับ
ทำปีแรกก็ ทำปีแรกปีที่2จะอยู่ที่ ที่3ของภาคครับแล้วก็ปีเข้าปีที่3ถึง5เนี่ยก็ถึงเริ่มได้แชมป์ครับ
อืม อืมหมายความว่าที่เป็นของภาคนี่คือ
ครับ
ในโซนของภาคเหนือใช่ไหมครับ
เป็นของภาคเหนือครับ ใช่ครับ
อ๋อแล้วที่ได้แชมป์อะครับเป็นไงได้แชมป์ในโซนภาคเหนือหรือว่าเป็นตัวแทนมาแข่งระดับประเทศไหมเขามีคัดแบบนั้นไหม
มีครับก็ที่ได้แชมป์ยังเป็นแชมป์ภาคอยู่ครับก็ไปคัดรอบประเทศไปแข่งรอบประเทศก็ยัง
อืม
ไม่ได้ครับเพิ่งได้ที่3รอบประเทศมาเป็นรายการ กรมพละครับ
อืมโอ้แต่ก็ถือว่าเหนื่อยนะแล้วพอเวลาทำทีมอะนะครับ ความแตกต่างระหว่างเป็นนักกีฬากับเป็นโค้ชอะมันต่างกันยังไงครับ ขอถามความรู้สึกหน่อยสิ
อันนี้ผม อาจจะพูดในมุมของผมนะครับเพราะว่าอาจทุกคนอาจจะไม่เหมือนกันผมว่านะ
เออได้ ครับครับ
ในของมุมของผมนี่คือ เราการเป็นโค้ชของเรานี่คือมันเบ็ดเสร็จครับคำว่าเบ็ดเสร็จคือ เราต้องทำทุกอย่างตั้งแต่
อืม ครับ
เป็นคนครัวคนขับรถอะไรเงี้ยครับ
อืม
เป็นผู้ฝึกสอนเป็นพยาบาลทุกอย่างมันเบ็ดเสร็จครับ มันเบ็ดเสร็จทุกอย่างเลยครับความรับผิดชอบของเรา
อืม
เลยมีมากครับถ้าเป็นนักกีฬาเราก็
อืม
ถ้าเป็นนักกีฬาคือเราก็แค่ซ้อมครับแล้วก็ทำตามหน้าที่ของตัวเองครับรับผิดชอบหน้าที่ตัวเองประมาณเนี้ยครับ
อืมอ๋อ
มันเลยมีความต่างกันครับ
แล้ว แล้วตัวอุปสรรคที่เจอหมายความว่าตอนที่เป็นโค้ชใช่ไหมครับ อุปสรรคที่เราเจอแล้วเรารู้สึกว่ามันเหนื่อยเนี่ย มันเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
อืม ถ้าเป็นโค้ชน่ะเหรอครับ
เพราะเราอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมเพราะเราอยู่ต่างจังหวัดแล้วเรา
ครับ
ต้อง จัดการด้วยตัวเองใช่ไหมคราวนี้
ครับใช่ครับ
ไอ้ตัวที่อุปสรรคเนี่ยมันก็ต้องมีใช่ไหมอันที่เราเจอแล้วเรารู้สึกว่าแบบ โหเหนื่อยจังเลยอะไรเงี้ย
อืม สำหรับผมผมว่าไม่มีนะครับณจุดนั้นนะครับเพราะว่า
ครับ
หมายถึงคำว่าไม่มีหมายถึง ณเวลาตอนนี้ที่เราทำหมายถึงเราทำด้วยความรู้สึกที่ว่าเราอยากทำครับ เราทำเพราะว่าเรารักในสิ่งนี้เราถึงทำเพราะว่า
อืม อืม
เรารู้สึกว่าเราศรัทธาในความเป็นวอลเลย์บอลนะครับแล้วก็เรามาถึงตรงนี้เราได้มาจากตรงนี้ด้วยครับ
ครับ
แต่เรารู้สึกว่าเราอยากทำต่อเราอยาก
อืม
ในหลายๆสิ่งที่เรายังไม่เคยได้รับอย่างเงี้ยครับเราอยากสานต่อแล้วก็เอามาลงที่เด็กแทน
ครับ อืม แล้วการทำทีมของอาจารย์เนี่ยของโค้ชเนี่ย ตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างครับในระยะเวลาเช่น10 ปีต้องไปถึง5 ปีต้องไปถึงเท่านี้10 ปีอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ตั้งเป้าไว้ยังไงครับ
อ่าณเริ่มจากวันแรกนะครับณเริ่มจากวันแรกก็จริงๆตั้งเป้าไว้3ปีครับตอนแรกเลยครับ
ครับ
ตั้งเป้าไว้ 3ปีว่าใน3ปีเนี่ย
อืม
จะต้องมารอบประเทศให้ได้ ใน
อืม
กีฬาวอลเลย์บอลชายหาดเนี่ยครับมันจะต่างกับ
ครับ
กีฬาในร่มตรงที่ว่า
ในร่ม
เขาจะเอามา2ทีมก็คือคู่ชิงชนะเลิศของแต่ละรายการมานะครับยกเว้นกีฬาเยาวชนแห่งชาตินะครับ
อืม อืม ครับ
ที่จะรับมา3ทีม แต่ว่าถ้าเป็นกีฬาอื่นเนี่ยรับเป็น2ทีมครับคือเรามีความ
อืม
ผมมีความหวังว่าใน3ปีที่ผมสร้างเด็กเนี่ยครับเพราะว่า
ครับ
เด็กที่อยู่กับผมเป็นเด็กที่เริ่มจากศูนย์ทั้งหมดเลยครับ เราก็เหมือนกับว่าเราขอเวลา3ปีในการที่เราจะปั้นเด็ก
อืม
คู่หนึ่ง อย่างเงี้ยครับ
อืม
เพื่อให้ได้อย่างน้อยให้ได้ไปรอบประเทศอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือความ
อืม
เป็นความหวังแรกครับ ครับ
อืม แล้วเดี๋ยวนะครับอาจารย์ อาจารย์ให้น้องน้องเบาเสียงหรือว่าไปนั่งเสียงมันเสียงตีบอลมันเข้ามาดังพอสมควรครับ
อ๋อ ได้ครับได้ครับ ไอ้หนอ ไอ้หนอ หยุดตีบอลก่อน เสียงมันเข้าลำโพงแป๊บหนึ่ง
<laughs> อันนี้ มาทำให้ขัดเวลาการซ้อมอ่ะเนี่ย
อ๋อเพราะอยู่ไกลพอสมควรครับก็ผมไม่คิดว่าเสียงจะดังครับ
เอาเหรอ เออแต่มันเข้ามาเป็นจังหวะจังหวะนิดนึงอะนะ
อืม
คราวนี้เนี่ย เดี๋ยวก่อนผมลืมถามไปว่าแมตช์ที่ตอนที่โค้ชเล่นเนี่ย ความภาคภูมิใจของ มันต้องมีความ เขาเรียกอะไรนะ ความภาคภูมิใจเนาะในแมตช์หนึ่งเนี่ย โค้ชมีความภาคภูมิใจในแมตช์ที่ไปแข่งที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ของตัวผมเองใช่ไหมครับ
เออใช่ของโค้ชก่อน
ถ้าภาคภูมิใจที่สุดเลยนะครับ
ครับ
ผม คงเป็นแมตช์ตอนอายุสัก15ปีอะครับ
ครับ
ถ้าเป็นความภูมิใจสุดเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ มีโคชมาทำทีมให้อะครับแล้วก็ คือรูปแบบวิธีการทุกอย่างมันเปลี่ยนไปครับแล้วก็
อืม อืม
มันเป็นแมตช์ที่เหมือนกับเปลี่ยนไปเลยพอเปลี่ยนไปแล้วก็นับจากนั้นมาเรามีวิธีการใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ตรงนั้นครับตั้งแต่แมตช์ตอนที่แข่งตอนรุ่น15ปีครับ
ครับ แล้วซ้อม ครับแล้วเราซ้อมหนักไหมครับหมายความว่าการซ้อมหนักกับการซ้อมไม่หนักเนี่ยมองยังไงครับตอนเป็นนักกีฬาต้องถามก่อน
หนัก ตอนเป็นนักกีฬานี่คือ ไม่ได้คิดอะไรเลยครับ ถ้าความรู้สึกผมจริงๆนะครับ เหมือนกับคล้ายๆว่าเราฝากความหวังความศรัทธาไว้กับโคชคนเดียวครับ
เออ
หมายถึงเวลาโคชสั่งให้ทำอะไรบางครั้งเราอาจจะไม่เข้าใจครับ
อืม ครับ ครับ
ว่าสิ่งที่โคชต้องการน่ะคืออะไรแต่หมายถึงว่าเรามีความหวังแล้วก็เราเขาเรียกว่า เรามีความมั่นใจครับ
อืม
แบบนั้นดีกว่า
แล้วพอ แล้วพอเรามาเป็นนักกีฬาเนี่ย เรา บริหารจัดการเรื่องการซ้อมกับนักกีฬายังไงบ้างครับ
หมายถึงว่าตอนเป็นโคชใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับพอกลับมาเป็นโค้ชแล้วตะกี้นี้ภาคนักกีฬาใช่ไหมครับครับ
อ่า ตอนไปเป็น ครับๆตอนไปเป็นโคชก็ถามว่าในระยะเวลา5ปีมันเปลี่ยนไปเรื่อยครับ ว่าวิธีการจัดการกับเด็กหมายถึง
อืม วิธีซ้อมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ครับแรกๆผมก็จะทำตามความรู้สึกครับ
ครับ
ครับเราอยากซ้อมแล้วเราก็ซ้อมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่คราวนี้ด้วยระยะเวลาที่เราทำมาแล้วก็ได้สอบถามโคชเก่าบ้างได้สอบถามอาจารย์บ้าง
อืม
ได้สอบถามผู้รู้บ้างเราก็จะเปลี่ยนไปครับใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาขึ้นเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อื
รูปแบบการซ้อมก็จะเปลี่ยนไปตาม
ม
ระยะเวลาครับถ้าเทียบกับตอนแรกที่เริ่มทำก็
ครับ เออเออเข้าใจ
เปลี่ยนเยอะมากครับ
ใช่ไหมเพราะว่าความรู้สึกระหว่างตอนที่เป็นโค้ชกับนักกีฬามันคงจะเป็นคนละความรู้สึกกันใช่ไหมครับคราวนี้
ครับ ใช่ครับ
ทำมา5 ปีเนี่ยเรา มีความคือ โค้ชต้องมีความเขาเรียกอะไรนะ ชอบทุกแมตช์การแข่งขันอยู่แล้วแต่ว่าแมตช์ที่ชอบที่สุดเนี่ยคือของนักกีฬานะครับที่เราทำอยู่เนี่ยเราชอบแมตช์ไหนของเขามากที่สุดครับ
ของผมตัวผมเองเลยผมชอบ <coughs> ผมชอบแมตช์ที่ครั้งแรกเลยอะครับที่ได้แชมป์ภาคเหนือนะครับ
ครับ
เป็นแมตช์ที่ผมพยายาม ใช้ความสามารถของตัวเองในการหารูปแบบวิธีการ แล้วก็นำมาซ้อมเด็กครับแล้วก็เมื่อ
อืม ครับ
น่าจะเป็น3ปีที่แล้ว ครับ
ครับ
มันมีรายการแข่งซ้อนกันครับ คือกีฬานักเรียนจะแข่งที่จังหวัดนครสวรรค์ครับ
อ๋อ
แล้วก็
อ๋อครับ
ยูโรเค้กคัพภาคเหนือจะแข่งที่สากเหล็กเลยครับเราเป็นเจ้าภาพครับ
อ๋อเป็นเจ้าภาพเองเลย
แล้วก็ผมก็ขึ้น ครับขึ้นรถเทียวระหว่างนวมินทร์ครับ
พี่
นครสวรรค์กับสากเหล็กครับ
พี่
เทียวไปเทียวมาแข่ง
โอ้โห <laughs> กิโลเนี่ยห่างกันกิโลเนี่ย
2ที่ครับ ประมาณ120โลครับ
อืม แล้วถ้าอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่ามีคนดูอยู่ใช่ไหมครับคราวนี้เขาอยากจะเอานักกีฬาหรือว่าเขาอาจจะมีนักกีฬาตัวสูงสูงหรือคนที่อยากเล่นเนี่ย ไปฝากโค้ชซ้อมเนี่ยหรือว่าโค้ชนั่นเนี่ยได้ไหมอะครับ
ครับด้วยความยินดีเลยครับ <chuckles>
ด้วยความยินดี เอาแล้วเราต้องมีหลักการยังไงมั้งไหมที่โค้ชจะรับนักกีฬาเข้ามา เข้ามาอยู่ในทีมเพราะว่า มันโดนจำกัดด้วยทรัพยากรหลายๆอย่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อาจจะ
ก็เวลา
มุมมองของอาจารย์ว่าอาจารย์อยากได้เด็กประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ ของผมเองสำหรับตัวผมเองนะครับคือด้วยปัจจัยเรื่องทรัพยากรเรื่องค่าใช้จ่ายครับที่มันมีค่อนข้างจำกัด
ครับ ครับ ครับ
เวลาเรารับเด็กมาเนี่ยก็คือส่วนมากอะครับ ทุกคนโคชทุกคนก็อยากได้เด็กที่มีฝีมือ แล้วก็เด็กที่มีสรีระที่ดีใช่ไหมครับมีระเบียบวินัยครับ
อ่า ใช่ใช่ใช่ ใช่
แต่เบื้องต้นเลยคือ อยากให้เด็กมีเขาเรียกว่ามีใจอะครับ
อื
มีใจรักด้านนี้อะไรครับขอแค่มีใจสรีระดีก็ถือว่าดีมากครับถ้าสรีระไม่ดีมากแต่ถ้าใจคุณเกินร้อยผมว่าตัวเล็กก็ไม่ใช่มีปัญหาครับกับการที่จะมา
ม ครับ อืม
เล่นได้ผมว่าคิดว่าเด็กทุกคนมีความสามารถเฉพาะตัวของเด็กอยู่แล้วครับ
ครับแล้วตอนนี้นักกีฬาของอาจารย์เนี่ย พักอยู่ที่โรงเรียนหรือว่าไปกลับหรือยังไงครับเรื่องอาหารการกินอะไรเงี้ยครับเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับ
ครับ
ครับ
ของผมเองเนี่ยนักกีฬานะครับก็พักอยู่ที่บ้านพักนักกีฬาเลยครับเป็นบ้านพักที่อยู่ติดกับบ้านพักครูเลยครับ
ครับ
อยู่ติดกันครับโรงเรียนทำให้เป็นหอพักนักกีฬาครับ
อืม ครับ
ส่วนอาหารการกินนี่คือที่บ้านพักเราทำให้เลยครับ
อ๋อ อ๋อ
อาจจะมีนักกีฬา
เออจะถามว่าช่วงโควิดเป็นไงบ้าง ม
ช่วงโควิดีก็ซ้อมปกติครับ <chuckles>
นะสอบปกติ
ก็เป็นเหมือนช่วง ช่วงโควิดก็เป็นช่วงที่พอรู้ว่าติด มีโควิดก็เราก็ต้องวางแผนซ้อมระยะยาวครับ
อืม
กลับมาซ้อมใหม่ครับ
อืมโอ้สนามดีนะเนี่ย สนามแบบน่าเล่นเลยเนี่ย แปลว่า
ก็
ทางโรงเรียนก็สนับสนุนพอสมควรใช่ไหมครับ
ครับ ท่านผอเขา
อืม
มีความ เขาเรียกว่าผอก็มีความชอบด้วยครับ
อื
ครับ
ม
ตั้งแต่ผอท่านแรกแล้วครับผอเปลี่ยนมา 3ท่านแล้วแต่ว่าชอบ
ครับ
ทุกท่านเลยครับก็ให้การสนับสนุน ตามความเหมาะสมครับ
อ๋อเออก็ถือว่าดีเนาะยัง
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะยังมีโอกาสเนาะ
ครับ
ยังมีโอกาสครับ แล้วตอนนี้ส่งตัวนักกีฬาไปคัดบ้างยังครับตอนนี้คัดทีมช่วงทีมชาติอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมเด็กเราเหมือนเป็นเด็กใหม่อะครับเด็กเหมือนเราเหมือนเด็กเราเพิ่งขึ้นอะครับ
อืมอืม
เด็กเราเพิ่งขึ้นแต่ว่าเด็กของผม คือจะไม่ค่อยสูงเท่าไรครับจะเป็นเด็กที่มีสรีระที่ไม่ค่อยสูงเท่าไรครับ
เออผมถามนิดนึงดิคืออย่างเงี้ย เวลาที่ โค้ชแนะนำเด็กใช่ไหมครับคราวนี้ เวลาที่ให้กำลังใจเด็กหมายความว่า คือ บางคนเนี่ย ทุกคนอยากติดทีมชาติใช่ไหมแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรามีนักกีฬาที่ตัวเล็กๆหรือว่าโอกาสติดทีมชาติน้อยเนี่ยเราจะพูดกับเขายังไงครับ เออ เวลา
สำหรับตัว
อืมครับผม
ครับ สำหรับตัวผมเอง ผมจะบอกเด็กเสมอว่า ทุกคนมีความดีไม่เหมือนกันครับคนที่มีสรีระใหญ่ก็อาจจะมีการเคลื่อนที่ที่ช้าแต่ถ้าเราตัวเล็กเรามีความแข็งแรงแต่เราสามารถเคลื่อนที่ได้ไว
อืม ครับ ครับ อืม
ความคล่องตัวอะไรเงี้ยครับมันก็สามารถ
อืม
จะชดเชยกันได้ครับ
อืม
เพราะว่าผมคิดว่าเด็กทุกคนมันน่าจะมีความต่างอยู่ครับผมก็จะบอกเขาว่า
อืม
ถ้าเราตัวเล็กขอให้เราเร็ว ขอให้เราเร็ว
อืม
แม่นยำ
อืม
เราก็สามารถคนโตได้หรือว่าคนที่มีสรีระโตได้ครับเอาจุดเด่นของเราไป
อืม ครับ ครับ
เขาเรียกว่าเอาจุดเด่นของเราไปใส่จุดด้อยของคู่ต่อสู้ประมาณนี้ครับ
อืมเอ้าแล้ว บางคนเขาอยากเนาะคนที่มาเล่นก็อยากติดทีมชาติใช่ไหมคราวนี้เหมือนกับ บางคนมันไม่มีโอกาสติดไม่ใช่ว่าฝีมือไม่ดีนะอาจจะความสูงอาจจะเรื่องของสรีระอยู่แล้วใช่ไหมคราวเนี้ย
ครับ
ไอ้สิ่งที่ผมถามก็คือ เราจะให้กำลังใจเขายังไงหมายความว่า เหมือนเอ้ยไม่ติดทีมชาติก็ไม่เป็นไรสมมตินะเอ้ยมันมีที่เรียนยังมีงานอะไรเนี่ยอะไรประมาณนี้ครับตอนที่เราคุยกับเด็ก
ครับ อ๋อ
ครับ
ก็จริงๆเด็กของผม หลายคน ไม่ได้อยากเป็นทีมชาติครับแต่ว่า
อืม
คือผมก็จะบอกเด็กตลอดว่าคือ คนเราเนี่ยมีเป้าหมายไม่เหมือนกันครับบางคนก็อยากเป็นทหารเรือ อย่างคนบางคนก็อยากเรียนมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยครับบางคน
อืม ครับ
เล่นเพราะว่าตัวเองชอบด้วยแล้วก็จะเอาตรงกีฬาตรงนี้ไปเข้าสู่มหาลัยได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
เป็นบันไดสู่อนาคตอีกก้าวหนึ่งได้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อเรา
เด็กๆก็มีความฝันที่ต่างกันครับครับ
อืมก็ดีนะก็ดีเพราะว่า อย่างว่านะเพราะว่าเดี๋ยวเด็กทุกคนมันไม่สามารถที่จะ ก้าวไปถึงทีมชาติได้ทุกคนนะ
ครับ
เดี๋ยวเขาจะหมดกำลังใจ
ตอนนี้เขาจะมีแข่งลีกแล้วครับอาจารย์เขาจะมีเหมือนลีกอาชีพครับ
อันนี้นี่ ครับ ฮะ
ครับเขากำลังจะเริ่มจะมี
ชายหาดน่ะเหรอ
ครับใช่ครับ
เหมือนลีกในร่มอะเหรอครับ
เขาเริ่ม ครับเขาทำเป็น วอลเลย์บอลชายหาดอาชีพครับ
อ๋อ อืมก็ดีสิถ้าอย่างนั้นน่ะ
ครับอันนี้เหมือนกับ
อีกนานไหมหรือว่า
ตอนนี้ลงแล้วครับเห็นได้ข่าวแว่วๆว่าน่าจะมีเริ่มที่ผู้หญิงก่อนอะไรประมาณเนี้ยครับและยังไม่แน่นอนแต่ว่าเริ่มนะครับก็คือ
อืม
<clears throat> มีให้โค้ชเนี่ยได้ลงชื่อนักกีฬาเนี่ยให้ลงเหมือนกับว่าลงทะเบียนเพื่อจะเข้าร่วมการแข่งขันอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋อ
ครับ
โอ้ดีนะก็ถ้าชายหาดมีลีกอาชีพเหมือน ในร่มก็ทั้งสปอนเซอร์ทั้ง การดูแลอะไรก็น่าจะมีที่ดีขึ้นนะครับ อืมคราวนี้ถ้าส่งลีกมันมี ข้อกำหนดไหมว่าต่างจังหวัดต้องมาเพราะว่าเวลาแข่งแข่งที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องดูเรื่องข้อกำหนดพวกนั้นด้วยใช่ไหม
ใช่ครับตอนนี้ยังไม่ทราบเลยครับยังไม่ทราบรายละเอียดแต่ว่าเหมือนกับว่าน่าจะ
อืม เหรอ อ๋อแต่มันมีวี่แววมา
เร็วๆนี้ครับเพราะว่าโค้ชได้หลายท่านก็เอานักกีฬาลงทะเบียนไว้แล้วอะไรประมาณเนี้ยครับ
ลงทะเบียน ครับ แล้วอาจารย์ซ้อมเนี่ยซ้อมเช้าเย็นหรือว่าซ้อมวันหนึ่งกี่ชั่วโมงครับช่วงนี้
ของผมเองนี่คือไม่ได้ซ้อมตลอดครับหมายถึงว่าอย่างเช่นผมจะซ้อมเช้าเย็นเฉพาะ
ครับ
ช่วงที่ใกล้แข่งอะไรประมาณเนี้ยครับเพราะว่าจะมีผลเรื่องการเรียนผมไม่อยากให้การเรียนเด็ก
อ๋อ
กระทบด้วยอะไรประมาณเนี้ยครับ ครับ
อืม
ถ้าเป็นช่วงใกล้แข่ง
แล้วซ้อม ครับ
ก็จะซ้อมเช้าเย็นครับ
อืม <coughs> ซ้อมวันหนึ่งกี่ชั่วโมงครับวันวัน
วันหนึ่งตอนเย็นก็ไม่เกิน3ชั่วโมงครับประมาณ3ชั่วโมงโดยเฉลี่ยครับ2 ชั่วโมงครึ่ง3ชั่วโมงประมาณนี้ครับ
อืม ครับ อืมก็ดีนะ แหม บรรยากาศน่าอยู่มากเลยเนี่ยโรงเรียนเนี่ย
<chuckles> บรรยากาศดีครับ
ไอ อาจารย์ มีคนแซวอาจารย์อยู่
ครับ
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
อ๋ออาจารย์โอ
ย้อนแสงครับอาจารย์โอ
อ๋อจะส่องสนามวอลเลย์ครับอาจารย์โอครับ
<laughs> เพราะเขา โรงเรียนสากเหล็กเขาก็อยากโชว์สนามวอลเลย์เขาบ้างว่าเขาได้มาตรฐานใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวเพื่อจะมีสปอนเซอร์เข้าไปสนับสนุนอาจารย์เขา เออแล้วเอ้ยผมได้ข่าวว่าอาจารย์ทำเรื่องของ นอกจากเป็นครูแล้วนี่ทำอะไรอีกเพิ่มมีอะไรทำอยู่ไหมครับเหมือนธุรกิจส่วนตัวอะไรเงี้ยครับ
อ๋อครับทำจริงๆค่าใช้จ่ายของเด็กส่วนใหญ่ครับค่ากินค่าอะไรเงี้ยก็เป็นจากของจังหวัดมีส่วนหนึ่งให้แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นที่ร้านด้วยครับเพราะว่าของผมเปิดร้านเค้กครับ ก็เด็กนักกีฬาที่มาอยู่กับผมจะต้องทำเค้กกับทุกคน
อืม
เหมือนเป็นธุรกิจครอบครัวครับ
เราได้อาชีพได้อาชีพอีกอาชีพหนึ่งเลยใช่ไหม
ครับเหมือนเป็นธุรกิจครอบครัวครับ
ครับ <laughs> ก็ดีนะก็ดีคือต่างจังหวัดก็จะเป็นแบบนี้นะโค้ชในต่างจังหวัดก็เหมือนกับหนึ่งก็คือใจรักนะอย่างที่สองมีโค้ชหลายท่านเลยนะที่อยู่ในเนี้ย
ครับ
เขา เดินทางไปส่งนักกีฬาโหหลายๆโลก็มีอะไรเงี้ยครับก็ พยายามอยู่ว่าคือเราก็เหมือนกับมาคุยกันเพื่อที่จะให้กำลังใจซึ่งกันและกันของการเป็นโค้ชด้วยนะครับ แล้ว อาจารย์โอมีอะไรถามอาจารย์ออฟไหมครับ นี่เป็นอาจารย์โอ เดี๋ยวจะมีคนดูย้อนหลังนะครับถามได้นะ ถามให้อาจารย์โอถาม ก็ไม่มีอะไรครับผมก็ สุดท้ายครับอันนี้ฝากไว้กับเพื่อนๆที่เป็นโค้ชหรือว่ารุ่นพี่หรือว่ารุ่นน้องที่เป็นโค้ชเนี่ย อาจารย์ออฟมีอะไรฝากไหมครับ ฝากไว้สักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับในการทำทีมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ครับ ก็ยังไงเราเป็นเลือดสีเดียวกันนะครับ
อืม
สู้ๆไปด้วยกันครับผมก็ไล่เก็บประสบการณ์เหมือนกันครับก็ โค้ชที่มาใหม่ๆเหมือนผมมาใหม่ตอนนี้ผมก็
ครับ
สอบถามจากโค้ชรุ่นเก่าๆสอบถามจากอาจารย์หลายๆท่านอะไรเงี้ยครับผมว่าก็จะแชร์ประสบการณ์กันได้ครับส่วนโค้ชคนไหนที่ทำใหม่ๆผมอาจจะมีประสบการณ์มากกว่าบางอย่างผมอาจจะพอรู้หรือว่า
อืม ครับ
เป็นมุมความคิดของผมอะไรเงี้ยครับแล้วก็สามารถถามแล้วก็แชร์กันได้ครับ
อืม อืม ไหนโชว์ที่ตอนนี้ นักกีฬาซ้อมอยู่นี่ได้เห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้เห็นไหม
เห็นครับ
นะ อ๋อพอดีมันค่อนข้างจะมืดพอดี
ครับ
อืม แล้วซ้อมโหมีไฟมีอะไรพร้อมเลยเนาะที่นี่ใช้ได้เลยนะครับเนี่ย
ครับ มีไฟครับสนามเป็นสองสนามสนาม18ปีหนึ่งสนามครับแล้วก็
อืม
สนาม14ปีตรงนี้ครับ
อืมเอ้ยแล้ว
เน็ตความสูงของตะข่าย
อืมความสูงอะคราวนี้ถามนิดนึงดิ นักกีฬาที่จบไปแล้วที่จบจากอาจารย์ไปแล้วเนี่ยตอนนี้ ไปเรียนที่ไหนบ้างแล้วอะครับ
ที่ จากที่ทำของวอลเลย์บอลชายหาดจริงๆเพิ่งจบไปแค่คนเดียวครับ
อ๋อ
ตอนนี้เป็น
แล้วในที่เคยทำมาที่เคยทำไว้ด้วยครับไหนนั้นในรุ่งในร่มอะไรอย่างเงี้ยครับที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์
เรียน อ๋อ ก็ เป็นเชฟครับแล้วก็ ตอนนี้เด็กที่ว่า มีเด็กคนหนึ่งที่เล่นชายหาดมาเลยอะครับที่
ครับ
เก็บแชมป์แรกให้ผมเลยอะครับ ที่เป็นคนจุดพลุแทนแชมป์แรกเลยคือตอนนี้เรียนเป็นสถาปัตย์อยู่ครับ
อืมอืม อ๋อเรียน
อยู่ที่มหาวิทยาลัยนเรศวร
อืม
ครับ
โอ้ก็อยู่ในเขาเรียกอะไรนะ อยู่ใน เก่งนะสถาปัตย์เนี่ยเรียนสถาปัตย์ได้นี่ก็ถือว่าเก่งนะ
ครับ
แล้วอาจารย์จะส่งนักกีฬาเข้าในมหาลัยในกรุงเทพไหมครับหรือว่าแล้วแต่นักกีฬาเขา
จริงๆผมอยากเป็นแค่คนผลักดันกับเป็นคนให้ เขาเรียกว่าเป็นคน support อะครับ หมายถึงว่าผมอยากจะเอาเด็กเป็นที่ตั้งก่อนเลยครับปีนี้ก็จบหนึ่งคนนะครับ
อืม
หนึ่งคนก็คิมก็จบปีนี้คิมก็จะไป
ครับ
น่าจะเรียนธรรมศาสตร์นะครับ
อ๋อ
ครับลงที่ธรรมศาสตร์เอาไว้ครับ
อืมคือไปสมัครเขาไว้แล้ว
ก็ ครับก็ เอาตามเกณฑ์ผลงานนะครับถ้าผลงานที่ธรรมศาสตร์ได้ครับ ผลงานที่จะยื่นเพราะว่าเขาจะมีเกณฑ์อยู่ครับ
อืม อืม
ครับ
ก็ดีนะก็ดีก็อาจารย์ก็เริ่มจะนักกีฬาอาจารย์ก็จะเริ่มจบมาเรื่อยๆแล้วก็ส่งเข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยเรื่อยๆใช่ไหม
ครับ
อืมได้ได้ครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะอยู่เขาว่าทุกคนมันก็โอ้โหเป็นโค้ชคือถ้าเป็นโค้ชที่อยู่ในระดับยังเป็นในลีกยังเป็นในร่มอะไรเงี้ยเขาก็จะมีการ support ที่เยอะ แต่ถ้าเป็นโค้ชที่กำลังสร้างเนี่ย ที่ผมที่เจอที่คุยกันเนี่ยเขาก็เหนื่อยกันส่วนมากจะเหนื่อยกันทุกคนเลยทีแรกว่าจะแบบ จะให้ทำแบบฝึก ให้ดูสักแบบฝึกหนึ่งก็เออไม่อยากเลยเดี๋ยวมันเอาไว้วันหลังดีกว่าวันหลัง
ได้
ได้ไปหาจะได้ลองไปทำแบบฝึกดีว่า โค้ชออฟโค้ชออฟ ฝึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว ท่านใดที่อยากไป ฝึกซ้อมกับโค้ชออฟเนี่ย ต้องเดี๋ยวติดต่อโค้ชออฟไปได้ใช่ไหม
ได้ครับ ได้ครับติดต่อได้เลยครับ
เออ เพราะว่าสนามพร้อมเอ้าแล้วถ้าเกิดสมมุติว่า โค้ชเขาอยู่ไกลๆเช่นสมมุติว่าเขาอยู่ไกลๆเลยเนี่ยมีที่พักให้เขาหรือเปล่า
มีครับเราก็จะจัดที่พักให้อะไรเงี้ยไปอุ่นเครื่องอะไรเงี้ยนะฮะ
เขาอยาก ไปซ้อมแบบ อยากไปซ้อมกับโค้ชออฟสักวันสองวันอะไรเงี้ย
ได้ครับ ได้ครับก็แจ้งมาได้เลยครับเราจะ
เอา
เตรียมที่พักไว้ให้ครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรโค้ชออฟไว้ให้เลยดีกว่า
ครับ
แป๊บหนึ่งขออนุญาตแป๊บหนึ่งไม่ค่อยเดี๋ยวผมขึ้นไว้ในคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวโค้ชออฟ คอมเมนต์ไว้นิดนึงเดี๋ยวมีคอมเมนต์ได้ป่ะของโค้ชออฟอ่ะ เป็นเบอร์ติดต่ออะไรไว้เลยก็ได้เดี๋ยวจะได้ไว้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์นี้เลย
ครับได้ครับ
นะ เผื่อโค้ชหรือว่าอาจารย์ที่เขาอยู่ใกล้ๆหรือว่าเขา ทำวอลเลย์บอลชายหาดนะครับก็ เผลอๆจะเปลี่ยนบรรยากาศมาซ้อมที่โรงเรียนสากเหล็กนะครับที่พิจิตรอะไรเงี้ยนะครับ
ได้ครับ ถ้ามาบางวันมาอาจจะเจอทีมอื่นหลายๆทีมครับมีทีม ที่อยู่แถวพิโลกก็มาครับก็มีมาซ้อมครับแล้วก็มี
อ๋อ
แล้วก็เตรียมบอลไว้ให้อะไรเงี้ยครับหรือว่าไม่อยากร้อนซ้อมตอนเย็นก็ได้แล้วก็มีไฟครับมีไฟมีบอลให้ยืมแล้วก็ถ้าจะมาค้างแล้วก็จะเตรียมห้องพักไว้ให้ครับ
อ๋อแล้วมีอะไรที่แบบแก้คันคอไหมอะไรเงี้ยคอหุ้งคอแห้งอะไร
อ๋อมี อ๋อมีครับมี
<laughs> เออได้ขอให้ประสบความสำเร็จนะแล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวคุยกันอีกแต่อันนี้ก็คือเพิ่งเริ่มสัมภาษณ์นี่โค้ชออฟเป็นคนที่สองนะเพิ่งเริ่มสัมภาษณ์อาจจะ มีอะไรติดขัดบ้างก็ ต้องขอโทษไปด้วยนะครับทั้งคนที่เข้ามาชมนะครับ ความตั้งใจผมเนี่ยคือ เราจะได้รู้ความเป็นอยู่ของคนอื่นเพราะว่า บางคนนะครับคือบางคนเขาก็ท้อใจนะว่าแบบ เฮ้ยทำอยู่ต่างจังหวัดแล้ว มีอุปสรรคเยอะ นะครับแต่จริงๆเนี่ย มีอีกหลายคนที่เป็นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับคือ ยังไม่ได้มีการ support มีอะไรอย่างเงี้ยที่มันคือเอาง่ายๆยังไม่ดังอะเนาะก็ไอการ support มันก็ยังไม่ได้เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะมีปัญหาว่าบางคนเนี่ยที่เป็นโค้ชเนี่ยเขาก็ท้อ แต่จริงๆแล้วเนี่ย เป็นโค้ชต่างจังหวัดเหมือนกันเนี่ยอาการเดียวกัน <laughs> ใช่ไหมมีอาการเดียวกันหมดเป็นทุกอย่างนี่ใช่ไหมทั้งพยาบาลคนขับรถคนเป็นโค้ช
ใช่ครับ
เป็นคนทำกับข้าวให้เด็กกินใช่ไหมครับมันก็ทุกคนมันก็ ทำกันแบบนี้นะครับ ก็ถ้าเป็น ผู้ใหญ่นะครับที่เข้ามาดูก็ใครจะสนับสนุนก็ได้นะครับเพราะว่าคนที่ผมมาสัมภาษณ์เนี่ยส่วนมากจะ ตั้งใจซ้อมตั้งใจทำทีมกันเท่านั้นนะครับอาจจะดังมั่งยังไม่ดังก็ เป็นอันนั้นเป็นเรื่องของการแข่งขันนะครับแต่ว่าไอ้เรื่องของความตั้งใจในการทำทีมเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าเนี่ยที่เราคุยกันนะครับก็เหมือนกับ มาอยู่เพื่อเป็นเพื่อนกันนะครับยังไงก็ เดี๋ยวรอบหน้าอาจจะ ครั้งหน้าอาจจะไปเยี่ยมที่โรงเรียนนะครับไปคุยกันที่โรงเรียนนะครับขอบคุณมากครับโค้ชออฟนะครับ
ด้วยความยินดีเลย
มีอะไรสุดท้ายไหมมีอะไรสุดท้ายฝากไหมหรือว่าจบแต่เพียงเท่านี้
ครับ ครับไม่มีแล้วครับครับ
โอเคขอบใจมากนะขอบใจมาก
ครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับก็จบไปแล้วนะครับ ของโค้ชออฟนะครับ โรงเรียน เป็นแกทำทีมวอลเลย์บอลชายหาดนะครับของ โรงเรียน <coughs> สากเหล็กวิทยานะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจนะครับที่จะไปซ้อมเกี่ยวกับวอลเลย์บอลชายหาดก็ ติดต่อโค้ชออฟไปได้นะครับผมขึ้น เบอร์โทรไว้ที่คอมเมนต์นะครับว่า เผื่อท่านใดสนใจผมก็ทิ้งคอมเมนต์นี้ไว้เลยนะครับ ก็ไปแลกเปลี่ยนกันได้นะครับก็ไปดูสารทุกข์สุขดิบกันนะครับไป เยี่ยมเยียนกันไปเปลี่ยนบรรยากาศการซ้อมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราจะได้ เจอประสบการณ์ใหม่ๆ นะครับ มันจะได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆเพราะว่า จริงๆแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นโค้ชที่ไหนนะครับเราก็เป็น อยู่ในแวดวงเดียวกันนะครับเป็นแวดวงวอลเลย์บอลนะครับยังไงก็ รอติดตามกันต่อไปนะครับผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับบางทีถามนู่นถามนี่มัน อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็เดี๋ยวผมจะพยายามทำให้มันดีขึ้นนะครับผม ก็วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันครั้งหน้าครับผมสวัสดีครับ